คนส่วนใหญ่คิดว่าชีวิตพังเพราะปัญหา แต่จริงๆ แล้วปัญหาส่วนใหญ่มันไม่ได้พังเรา มันเป็นแค่สถานการณ์ ที่เปลี่ยนแปลงได้แก้ไขได้หรือปล่อยผ่านได้ สิ่งที่ทำให้ชีวิตพังจริง ๆ คือ วิธีที่เราคิดกับมัน ปัญหาเล็กๆ ถ้าเราคิดวนซ้ำวนซ้อนใส่อารมณ์เจือปน มันจะกลายเป็นพายุในหัว ทั้งที่ความจริงมันเป็นแค่ลมเบาๆ ความผิดพลาดเล็กๆ ถ้าเราเอาไปยึดติด มันจะกลายเป็นคำพิพากษาตัวเองไปทั้งชีวิต ความไม่เข้าใจของคนอื่น ถ้าเราคิดว่าต้องทำให้เขาเข้าใจให้ได้ มันจะกลายเป็นภาระที่ไม่มีวันจบ สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่ปัญหาแต่คือ การเอาปัญหานั้นมาเลี้ยงไว้ในหัว เราให้อาหารมันด้วยความกังวล ให้น้ำมันด้วยความคิดลบ แล้วเราก็แปลกใจว่าทำไมมันโตขึ้นทุกวัน บางคนไม่มีปัญหาอะไรใหม่เลย แต่เขาอยู่กับปัญหาเดิมซ้ำๆ เพราะไม่เคยเปลี่ยนวิธีคิดกับมัน แทนที่จะคิดว่าชีวิตเราต้องไม่มีปัญหา ให้เปลี่ยนเป็นชีวิตเราจะไม่ยอมคิดแบบเดิมกับปัญหาเดิมๆอีกต่อไป เมื่อเราคิดใหม่เราจะรู้ว่า ไม่จำเป็นต้องรอให้ทุกอย่างดีขึ้นก่อน ถึงจะมีความสุขได้ เพราะในหลายครั้งแค่เปลี่ยนวิธีมองปัญหาก็หายไปครึ่งหนึ่งแล้ว